สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟล์วันนี้เราก็มีเกมมานำเสนออีกแล้ว อุปกรณ์ที่ใช้ ในวันนี้ก็คือปากกานะฮะ แล้วก็ตัวเดินนะฮะจริงเรา ตัดตรงนี้มาก็ได้นะฮะเราเตรียมไว้ให้แล้ว นะครับ เกมนี้ก็คือเราจะต้อง พาเจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย สักตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวแรดคูนหรืออะไรสักอย่าง ไปให้ถึงบ้านนะครับโดยที่ต้องคอยหลบ monster นะครับ ที่อยู่ข้างทางถ้าเราไปโดนมันเราก็จะเสียแต้มนะครับตามนี้ ถ้าโดนในตัวปีกไฟนี่ก็จะ-1ถ้าโดนตัวเขียวก็จะ-2ถ้าโดนตัวม่วงก็จะ-3ถ้าโดนไอตัวนี้ครับก็จะ-4เนาะ วิธีการก็คือเหมือนเดิมนะฮะ เราจะหมุนนี่ เพื่อจะมายิงด้วยปากกานี่นะ โดยเริ่มจากตรงนี้นะครับ โอเคสมมติว่าเรายิงเสร็จครับ ยิงเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมใช้ไอ้นี่แทนนะ เราต้อง วางตัว ถ้าวางแนวเฉียงนี้นะฮะ ให้อยู่บนเส้นนะครับ แนวเฉียงก็คือให้เส้นเนี้ยมันเป็นเส้น ถ้าเกิดเราวางแล้วเนี่ย ไปโดนมอนเราได้-1แต้มเราก็ต้องวางไม่ให้โดนนะฮะ ก็กะกะเอานะครับโอเค แล้วก็ ขีดจุดเริ่มต่อไป นะครับ1ก็นับเป็น1ครั้งในการเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะกำหนดจากการเล่นนะครับว่าจะใช้กี่ครั้งดี โอเคครั้งที่2การวางนะครับจะต้องวางไม่ให้ กดก็คือไอ้นี่จะต้องอยู่ไม่เกินปลายนะฮะ แล้วก็ต้องเป็นเส้นตรง นะครับ นะก็ประมาณนี้นะ จริงๆก็คือต้องให้ปลายข้างหน้าโผล่ด้วยนะฮะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ติ๊ก โอเค2ครั้ง คือเราจะไม่สนใจนะครับว่าเส้นมันจะโดนไหมนะครับเราจะสนใจแค่ตำแหน่งที่วาง ทีนี้มันจะมีอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมติว่าเรายิงไป นี่ อย่างนี้นะฮะถ้าเราไปวางปลายสุดเนี่ย เราจะเสียแต้ม เราสามารถเลือกวาง ใกล้ๆ เพื่อให้เสียแต้มน้อยกว่าได้นะฮะ อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม เราจะโดนตัวเขียวเราอาจจะต้องถอยมาหน่อย ให้โดนตัวม่วงอะไรเงี้ยครับ มันจะต้องมีวิธีการ เราอาจจะต้องวางเพื่อยอมให้โดนตัวที่เสียแต้มน้อยอย่างตัวนี้ เห็นไหม ถอยมาหน่อย อะไรเงี้ยโดนตัวไฟเพื่อให้-1นะก็ติ๊กไว้ว่า-1แล้วก็ติ๊กตำแหน่งต่อไปอะไรอย่างงี้นะฮะสมมุติว่าไม่โดนแล้วกันนะฮะขอโกงนิดนึง อันนี้น่าจะไปได้สุดนะฮะก็วางไปชุบ ไม่โดนนะฮะโอเค ยังไงก็ไม่โดน แล้วก็ต่อไป เสี่ยงหน่อยแล้วกัน โอเคค่อนข้างโล่ง ก็วางได้ จริงๆตอนวางก็ ถ้าจะละเอียดก็ละเอียดได้นะฮะผมก็ค่อยๆไปอย่างเงี้ยชุบๆ ไม่โดนนะวางไม่โดนนี่สบายๆ ไปต่อนะฮะ โอเคตรงนี้มันก็จะโล่งๆโปร่งๆ ไม่โดนนะฮะไม่โดนก็วางตามสบาย เฮ้ยอันนี้ เอียงไปหน่อยฮะ อ๋อ ผมลืมเปิดไฟใช่ไหม มืดมาตั้งนานนะฮะโอเค อันนี้ก็ไม่โดน อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ผมต้อง อย่างนี้ ปากกากระเด็นไปนู่น นะครับแล้วก็มาวางให้มันไม่โดนเนาะ ก็คง ประมาณนี้แหละ จริงๆเราอยากได้ตรงนี้มากกว่าเพราะว่าเราจะพุ่งไปตรงนู้นใช่ไหม แล้วก็ประมาณนี้ พุ่ง ต่อไป เมื่อกี้ลืมเปิดไฟนะครับมืดตื้อเลย โอเคพ้นโค้งพอดีด้วย อันนี้เราจะเสี่ยงหน่อยนะฮะ เฮ้ยพ้นด้วยนะฮะ ยอมก็ได้นะครับยอม-1นี่ฮะโดนไฟเห็นไหมโดนตรงนี้ เราก็จะ-1ติ๊กไว้ด้วยนะครับ2ทีละ ก็จะไปต่อ อันนี้ผมไม่ยอมโดนอะไรทั้งนั้นอยู่ตรงนี้ นะประมาณอย่างเงี้ยครับเฉียงเฉียงนะ โอเค แล้วก็ ไปต่อ โอ้ย พลาด <laughs> ต้องยิงไปทางนี้นะฮะ เจ็บหนึ่งก็ได้ คือไม่เจ็บดี ผมตัดสินใจว่า ไม่เจ็บดีกว่านะเอาตรงนี้ อันนี้เหรอ เส้นไหนเนี่ยเส้นนี้ ชึบ โอเคไม่โดน ตรงนี้ โอเคโล่งๆสบายๆ เฮ้ยเดี๋ยวไม่โล่งแล้วสิ โอเคตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอียงนะฮะต้องยอมแล้วล่ะ ตรงนี้ก็ไม่คุ้ม ตรงนี้ไม่โดนเอาตรงนี้ก็ได้อะ ไม่ใช่จะเอียงอีก คงต้องยอมโดนแล้วแหละ โดนตัวไฟนะฮะ ลบอีกหนึ่งนะฮะ ผมก็เขาน่าจะปิดจ็อบเข้าบ้านได้เลยนะ โอเคจบเข้าบ้านได้แล้ว ทำไมผมต้องเล่นจนจบเพราะผมจะนับว่าผมใช้กี่ครั้งเพื่อจะกำหนดกติกาหลังจากการเทส <laughs> โอเคใช้ไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ครั้งนะฮะ ผมให้คนเล่น18ครั้งแล้วกัน18ครั้งไม่มีผลยังไงนะฮะก็อย่างที่บอกก็คือ เวลาเราวางเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกที่จะไม่โดนนะฮะ อย่างเช่นผมใช้ถ้าผมได้18ครั้งผมก็จะลบ3ผมก็จะได้97นะแต่ถ้าเกิดคุณยิงพลาดเยอะๆนะครับแล้วคุณต้องหลบเยอะๆหลบแบบไปได้น้อยๆน้อยๆ ครั้งที่เกิน18ต้องเอามาลบด้วยนะฮะ คุณยิงได้แค่18ครั้งนะฮะ ครั้งที่เกิน18คุณก็ต้องเอามาลบด้วยนะฮะโอเคเกมนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครที่ได้เยอะ97ก็มาเยอะกว่า97ก็มาขิงผมได้นะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ